ท่านผู้ชมที่เคารพรัก และฉากนี้ท่านจะได้พบและสัมผัสกับนางเอกลูกสาวคนเดียวของโชเล่เก้าเหรียญ ขอฝากไว้ในอ้อมใจของแฟนๆท่านผู้ชม ขอเสียงปรบมือต้อนรับนางเอกมีสุขลูกคนเดียวของโชเล่เก้าเหรียญลูกสาวคนเดียวนะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ม สอง ของ โรงเรียนวินิตศึกษาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะอยู่ม สอง
เมื่อยามเช้า ฉันสดชื่น ลาบลื่นเหลือหลาย แสนเบิกบาน สบาย ชีวิตไม่ใคร คาดเคลื่อน ฉันนี่เหลือชื่อจันสุดา ช่างสุขนักหนา ชาตินี้ ผัวฉันดีแสนดี รักเมียไม่มี ใครเหมือน หัวใจฉันจริง เด็ดเดียว จะขอ รักเดียวลวงเดือน
นางเอกมีสุขลูกสาวคนเดียวของโชเล็กเก้าเหรียญนะพบแฟนๆท่านผู้ชมฝากไว้ ในอ้อมใจ ของแฟนๆท่านผู้ชมด้วยนะ
หญิงเองมีนามว่าจันสุดาเป็นราชธิดาเสด็จพ่อสิงหบดีมีมีพระพี่นางชื่อว่าเสด็จพี่สร้อยสุวรรณตอนนี้จันสุดาได้แต่งงานแล้วกับพี่ออกหลวงเดือนมีลูกด้วยกันหนึ่งคนพี่สร้อยสุวรรณไปรับไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อพี่ออกหลวงเดือนก็ไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อป่านชนี้ยังไม่กลับเลยจันสุดาจะหลับนอนก่อนจะดีกว่าพี่ออกหลวงเดือนมาจะได้ทานข้าวกัน จะหลับนอนพักผ่อนกายพักผ่อนกายเจ้าจันสุดาเป็นห่วงลูกรักหนักหนา ตัวข้านี้
จันสุดา รอผู้เป็นผัว
เดินเข้าห้อง มองเมีย ที่เคยเขาเคียงเคียงคู่ หัวมาจาก โจมจู เมียคนรู้ ภายหลัง จันสุดา ผมเขียนจดหมาย อะไรล่ะ บอกจันสุดา เมียนี้ หัวใจน้อง พยายาม จันสุดา จันสุดาในรักของพี่ วันนี้พี่ออกลงเรือมาหาเจ้า ครั้งนี้มันคงเป็นครั้งสุดท้าย ที่จะเป็นต้องจากน้องไป พี่ทำใจไม่ได้ ก็มาบอกของเจ้า มารอลูกของเราว่าลูกจะเลย ทั้งๆที่เราเคยคำมั่นสัญญากันไว้ แต่พี่เขียนจดหมาย วางไว้ใต้หมอน ยามที่เจ้าลืมจากหลับนอน เจ้าคงเห็นจดหมายของพี่นะจันสุดา พี่ฝากดูแลลูกด้วย จันสุดา พี่ลาก่อน
เอาลุงเดือนช่วยเมียด้วย ต้อง ตกใจตื่นลืมตา เจ้าจันสุดา สะดุ้ง ฝันเห็นผัวรักเมื่อใกล้ลุง เดินออกจากกรุงเมื่อกี้ จันลอยกระโดดโลดเล่น ออกจากพระแท่นทันที
ขอพาท่านเข้าสู่ภายในเมืองขององค์สิงหบดี
เมื่อครู่ฉันลอ ลาน เล่น เจ้าลาน ทะเลน ดันลอง ลูกเคย ฉันมา ยืนมอง ล้อลานที่ลอง จนมีเรื่อง ฉันหลงเรียกหลาน ไอ้ลูกเฉลย ไม่คิด ว่าเคย จะเคือง หลงเรียกหลาน ลืมตัว เรียกว่าไอ้ลูกเฉลย หลอกลวงเดือน กลับมาได้ยินพอดี ไม่คิดว่าจะเคืองไม่รู้ว่าป่านนี้งอนตุ๊บป่องไปไหนแล้วก็ไม่รู้โห หลานตา ตาไม่ได้ตั้งใจนะลูกนะไม่รู้ว่าป่านนี้พ่อของเจ้าจะเคืองตาหรือเปล่า
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ
อ้าว จันสุดา
พี่ออกหลวงเดือนได้มาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อหรือเปล่าเพคะ
ออกหลวงเดือน มาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อแล้วลูกแต่ว่าตอนเนี้ยกลับไปแล้วยังไม่ถึงห้องอย่างนั้นเลย
จันสุดาไม่เห็นนะเพคะ
ยังไม่ถึงห้อง เออ จันสุดา พ่อคิดว่าตอนเนี้ย เจ้าน่ะคงจะดูไม่ทั่ว เพราะว่าออกหลวงเดือนน่ะเข้ามาแล้วแล้วเขาก็ไปแล้วเอาอย่างนี้นะลูกนะ กลับไปดูที่ห้องใหม่เผื่อว่าออกหลวงเดือนน่ะจะสวนทางกับเจ้า
เพคะ
และถ้าได้ข่าวยังไงกลับมาบอกกับพ่อนะลูกนะ
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันทูลลานะเพคะ
เข้าพักกันเถอะลูก
พี่ออกหลวงเดือน หลวงเดือนพี่อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าจ้าพี่ออกหลวงเดือน
ร้องเรียกหาผู้เป็นผัวออกหลงเดือน
เอ๊ะเมื่อกี้จันสุดาไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อยังไม่ได้เก็บที่นอนเลยจะเก็บที่นอนก่อนจะดีกว่า เอ๊ะ นี่จดหมายใคร
สงสัย
หากเป็นจดหมายของผู้หญิงเขียนมาหาพี่ออกหลวงเดือนแล้วก็น่าดูใช่ละ
เป็นธรรมดาเมียย่อมหึงหึง
ถึงจันสุดาไม่รักของพี่ เมื่อเจ้าเห็นจดหมายครั้งนี้แล้ว พี่ออกหลวงเดือน เขาจากเจ้าไปแล้ว ก็เพราะองค์สิงหบดีพ่อของเจ้า มาล้อลูกของเราว่าลูกเฉลย พี่ทนไม่ได้ พี่จึงต้องทำอย่างนี้ พี่ฝากดูแลลูกด้วย จากพี่ ออกหลวงเดือน
พี่ออกหลวงเดือน ฉันอ่านข้อความผัวเขียน สมองหมุนเวียนอ้างว้าง เหมือนไฟร้อนแรงเผาลาง ยืนควรค้าง คืนคม ฉันหมดความดีเข้มแข็ง จันเลยหมดแรง เป็นลม
จันสุดา จันสุดาลูกพ่อ จันสุดา
เสด็จพ่อ
จันสุดา จันสุดาลูกรักของพ่อ ทำไมกันเล่า เมื่อยามที่เห็นหน้าพ่อ เจ้าต้องโศกเศร้าเสียใจเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วนี่ออกหลวงเดือนเข้าไปไหน
เสด็จพ่อเพคะ ตอนนี้เพียงหลวงเดือนกับทัศนีไปแล้วเพคะ
ออกหลวงเดือนกลับทัศนีไปแล้ว
เป็นเพราะ ผู้เป็นพ่อทำให้ผู้เป็นเขยต้องจากลูกสาว ทิ้งหลานเอาไว้ให้ สร้างความเสียใจกับสิงหบดี
จันสุดาลูกพ่อ เรื่องราวในครั้งนี้ พ่อเองสิงหบดี ขอยอมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว พ่อเคยให้สัจจะวาจา กับออกหลวงเดือนเขาก็ไว้ ถ้าหากมาดแม้น ว่ามีรัชทายาทกับลูก จะไม่เรียกหลาน ว่าลูกเฉลย แต่พ่อก็เผลอไป เอาอย่างนี้นะลูกนะ เมื่อพ่อเป็นคนผิด พ่อสิงหบดีผู้นี้ ก็จะขอแบกหน้า เดินทางเข้าสู่แผ่นดินของเหมวัต เพื่อที่จะตามออกหลวงเดือน ผัวของเจ้ากลับคืนนะลูกนะ
อย่างนั้นจันสุดาขอไปด้วยนะเพคะ
ก็ได้ลูกสร้อยสุวรรณลูกพ่อ พ่อจะเขียนจดหมาย ให้เจ้า เป็นผู้ดูแลเมือง แต่ถ้าหากมาดแมน ว่ามีใครถาม ให้บอกว่าจดหมายนั้น เป็นจดหมายลาประพาสป่านะลูกนะ
เพคะเสด็จ
พ่อฝากเมืองเจ้าด้วย และพ่อจะรีบกลับมา ดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ เมื่อฟ้าแลบแป ผ่าเปรียง ลงกลางเสียง ประสาท เมื่อฟังลูกพูด บริพาท ภายในปราสาท ซึมเศร้า จะไปทุกคน เพื่อตามหา เพื่อจันสุดา คนดี พระเอกรัชชานนท์ คนนี้ เขาจะอยู่ ลพบุรี หรือเปล่า จะไปตามเคย กลับคืน แต่ถ้าเจอเคยอื่น ไม่เอา ไม่ต้องเสียใจนะลูกนะพ่อจะพาเจ้าไปตามผัวของเจ้าคืน
ถึงจะบุกน้ำข้ามหนอง จันก็จะต้อง ตามไป ถึงแม้จะไกลแสนไกล ถึงแม้จะขายหน้าเขา จะร้องไห้ ก็อายคนอื่นเลยแอบสะอื้น เบาๆ
ไม่ต้องร้องนะลูกนะไปลูกไป
จากในเรื่อง เล่รักกลลวงทีมงานของลิเกโชคดีมีสุข